มาจ้า แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ใส่เห็ดหูหนู นิดหน่อย แซ่บเด้จ้า อืม อร่อยมาก ไข่หมึก ไข่หมึกแห้งน้ำจ้า ผักขาเยอะๆ ผักอีตู่ด้วย อร่อยมาก มาเลยจ้ากินนำกัน <coughs> เสียงไหม คุยจ้าคุย ไปตามล่าหาเห็ดเผาะ แต่ว่าช่วงนี้มันอยากแก่ละ อืม มากินนำกันจ้า ราคาถูกลงแล้ว เพราะว่าเห็ดมันออกโดนแล้ว มันสิเริ่มแก่ อืม อืม นัว แต่ก็พอดีกินเนี่ยจ้ะ มันจั่งได้ยำเนาะ อันนี้หมูทอดลูก เฮ็ดหมูก้อนให้ ล่อให้กินผัก ผสมผักลงไปนำ อืม แมงวัน ผักขาจ้ะ ผักขาเน้นๆเลยมื้อนี้ ขึ้นอยากกิน ว้าว อืม มันมันจะใส่แล้วบัดนี้ เห็ดเผาะ กับข้าว ไม่ว่า มันลูกโดดด้วยจ้ะ กินจักหน่อยกันเด้อ บ่กล้ากินเป็นหน่วยดอก ย้านเผ็ด <laughs> กุ้ยผักขา หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้เพิ่นก็สานบางๆ ตอนยาวๆซะล่ะพู้นนะ ซื้อหน่อไม้เพิ่นมาจ้ะ หน่อไม้อั่นเพิ่นฝานไว้ ช่วงนี้หน่อไม้กำลังหลาย บ่อึดกินแล้วช่วงนี้ ใส่หมึกด้วยจ้า เพิ่มความนัว คำใหญ่ๆ พู้นเด้ อืม กินบ่ปากบ่เว้ากันเด้อบัดนี้หิว สวยแล้วเราจะสิได้กินข้าว อืม อร่อย แซ่บแท้ล่ะ ตบท้าย อืม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า